เอาสวัสดีตอนสายๆค่ะพี่น้อง โอ้ย แม่ครัวยากนำโทรศัพท์ พี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เด้งออก เข้าคลิปยาก มันสิไปหาหมอบ่โทรศัพท์แม่ครัวนี่ เอาค่ะพี่น้อง หลายๆคนรอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รอหยัง คอหวยลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หวยลาวพัฒนาของเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะ มื้อวันที่ 27 ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ เข้าตัวกลับค่ะ เลข 4 ตัว 7890 78 79 70 89 ออกที่ 98 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ออกเลขล่างที่ 98 อ่ะ ไปคุยในสายพร้อมกันกับแม่ครัวเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับเซียนพิษณุโลกเนาะค่ะเนาะ หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามา หลายๆคนขอเข้ามาว่าหวยลาวพัฒนาของเซียนพิษณุโลก จัดให้แน่แม่ครัว อ่ะ คุณขอมาเราก็จัดให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะ แม่ครัวกำลังต่อสายอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไง แตงโมขายดีไหม แดดร้อนไหมพี่
ช่วงฝนตกเนี่ยขายอืด
เหรอ
ขายไม่ดีเท่าหน้าแล้ง
เหรอ อ๋อ ช่างมันเถอะพี่ ขอให้ถูกหวยลาวพัฒนาทุกงวดก็พอแล้ว อาทิตย์หนึ่งสามครั้งพี่ <laughs> 89 เข้าตัวกลับ เลขออกมา 98 เนาะพี่เนาะ แม่นมากเลย
ใช่
สองตัวมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุด แม่นมากเลยค่ะ แม่นพี่น้อง แม่นแม่น สำหรับหวยลาวพัฒนาของเซียนพิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว มาตามต่อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่พี่ วันที่ 29 บ่พี่
ใช่
29
วันที่ 29 จะเฮงเฮงปังปังอีกแล้ว
พฤษภาคม 67 วันพุธบ่พี่ ลาววันพุธเนาะพี่เนาะ วันนี้วันพุธเนาะ
ครับ 29 วันพุธ
ลาวพัฒนา อ้าว ตัวเต่าหัวแตกด้วยพี่น้อง
วันพุธ
ลาวพัฒนา วันพุธเนาะ
ครับ
วันพุธ เอาสำหรับข้อหวยลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเซียนพิษณุโลกเข้าต่องวด หลายมื้อแล้วเด้อค่ะ 2 อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง อ้าววิ่งตัวไหนเอาเซียนพิษณุโลกยังไม่เขียนเลย
วิ่ง7กับ8
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง วิ่ง7กับ8นะ
ครับวิ่ง7กับ8
โอเคค่ะ จับคู่ค่ะ มี
5 6
พี่ถามก่อนมีชุด4ตัวไหม
อ๋อ4ตัวมี
จับชุด4ตัวก่อน
5 6 7 8
5 6 7 8ค่ะ
5 6 7 8
ค่ะ5 6 7 8
5 6
มีจับคู่5 6
5 7 5 8
5 7 5 8ค่ะ
6 7 6 8
6 7 6 8
7 8
7 8มีชุด3ตัวบ่พี่
3ตัวมี
เน้นที่ตัวไหนดีพี่ระหว่าง56 57 58 67 68 78เน้นตัวไหนดี
ชอบหลัก7
หลัก7มี57 67 87ทั้ง3ตัวเลยบ่พี่
3ตัวมีมันมีหลายหางแต่เอาไป2หาง
ไม่ตัวที่เน้น2หางคือ57ใช่ไหม57 78ใช่ไหมพี่
หลัก 7หลัก7มันจะมีอยู่3หาง
ใช่มี57 67แล้วก็78เนาะ
ครับ
โอเคค่ะ ตัวเน้นตัวมักของเซียนพิษณุโลกเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ ชุด3ตัวพี่
478
478
267
267
เอาไปอีกหางนึงก็ได้ 258
ค่ะ 258โอเคค่ะ ขึ้นหน่อยแท้พี่รอบนี้
ก็มันมี5หางแต่เอาไปแค่3หางไง
อ๋อ เพราะว่างวดที่แล้วมันมีหก
มันจะได้ไม่น้อย
งวดที่แล้วมันมีหกหาง
สองตัวเนี่ยบนล่างแล้วกลับตัวด้วย
ค่ะ เอา
ซื้อให้หมดทุกหางแล้วก็จะเฮงเฮงปังปัง
ค่ะพี่ งวดที่แล้ว
เราไม่มีใครรู้ว่ามันจะออก
ค่ะ
ตัวไหนเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ได้
รอบที่แล้วน่ะ ได้เยอะไหมพี่20 บาท
หน่อยนึงแหละ
ดีแล้ว ดีกว่าแม่ครัวแม่ครัวไม่ได้ซื้อเลย <laughs> FC FC ขอมาเยอะแม่ครัวก็เห็นว่าของพี่มันเดินดีน่ะ ก็เลยลงฝากแม่ครัวลงฝาก FC ค่ะ แม่ครัวก็เลย
ก็ งวดที่8แล้วงวดที่ออกเมื่อวันจันทร์งวดที่8
ค่ะ
ติดต่อกันมา เดินดีอ่ะ
ค่ะพี่ ไม่เข้าล่างก็เข้าบนเนาะพี่เนาะ
ครับไม่ล่างก็บน แต่ส่วนใหญ่มันจะบนมากกว่าล่าง
ค่ะ รอบนี้มีน้อยชุดมากด้วย มีน้อยชุดชุดสามตัวมีแค่สามชุด
อ๋อ
อืม
ทั้งหมดมันมี5หาง แต่เอาไปแค่
อืม
หาง
ไม่ให้ FC
3
วินที่สี่ตัวเลยพี่ ดีกว่า สามตัวเนาะพี่เนาะ
ใช่วินเอาเลยได้วินเอาใน4ตัว
อ่า ในสี่ตัวน่ะ วินในสี่ตัวเลย
ครับ
โอเคเนาะ โอเคค่ะ พี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอาพี่น้อง ลาวพัฒนาวันพุธที่ 29 เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีขอมาแม่ครัวก็เลยจัดให้ค่ะพี่น้อง คั่นรายการเซียนพิษณุโลกวิ่งบน วิ่งบนล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าเด่นที่บนหลายกว่า เพราะว่าแนวทางของเพิ่นเนี่ย มักจะออกทั้งบนหลายกว่าเพิ่นว่า วิ่งบน 7 กับ 8 จับคู่ชุดสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้อง 5 6 7 8 วินเอาในสี่ตัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วก็แตกในสี่ตัว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งวดที่แล้วแตกในสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเซียนพิษณุโลกนี่ค่ะ 7890 แตกในสี่ตัว รอบนี้ก็วินเอาได้ค่ะพี่น้อง รอบนี้ก็วินเอาได้ ภายในสี่ตัว 5 6 7 8 นี่ค่ะพี่น้อง จับคู่ก็มีตัวใด มี 56 57 58 67 68 78 เน้นที่ 57 67 แล้วก็ 78 ส่วนชุดสามตัวก็มี 478 267 258 อ่ะ ให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนาเย็นวันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ไปด้วยเซียนพิษณุโลก พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ